สวัสดีครับ วันนี้มานอกสะพานพระราม 5 ไปสะพานกรุงธนนะครับ มาดูกันเลยครับ เริ่มต้นขึ้นสะพาน พระราม 5 จากถนนพิบูลสงครามนะครับ ก็ ตรงมาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ก็อยู่บนสะพาน พระราม 5 นะครับ บรรยากาศอึมครึมนะครับ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เพราะว่า ไม่มี แดด แต่ก็ไม่ได้หมายว่าฝนจะตกนะเพียงแต่ว่ามันครึ้ม เฉยๆ มัน ไม่ได้มี ท่าทีว่าฝนจะตกแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าท้องฟ้ามันไม่แจ่มใสเท่านั้นเองนะครับ หลังจากลงจากสะพาน พระราม 5 ลงมาก็จะเป็น เข้าสู่ถนน นครอินทร์นะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับ ผ่านนครอินทร์นิดนึงก็จะเลี้ยวซ้าย เข้าไปอำเภอบางกรวยนะครับ ครับดูกันมาเรื่อยๆนิดนึงนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็จะ เลี้ยวซ้ายนะครับ เพื่อที่จะไป เข้าไปในตัวอำเภอบางกรวยนะครับ ก็ใช้ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ ไม่มีรถ ให้ทางนะครับ เราก็ขอทางซ้ายเลยนะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็รถราก็ยังไม่ได้ติดอะไรมากนักนะครับ เพราะว่า คนก็ยังทยอยกลับมาจากต่างจังหวัดกัน ยังเป็นวันหยุดอยู่นะครับวันนี้ เลี้ยวซ้าย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอีกถนนเส้นหนึ่งที่จะ มุ่งหน้าไป สู่ จุดมุ่งหมายก็คือสะพาน กรุงธนนะครับ ว่าการไปสะพานกรุงธนหรือว่าไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง จากนนทบุรีไปกรุงเทพเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถึงจะเป็นวันธรรมดา ที่ไม่ใช่วันหยุด ก็มาทางลัดได้เลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นทางลัดได้เลย เพราะว่ารถไม่ได้ติด อะไรมากนะครับ ตรงนี้ คือบางทีเราเหมือนว่าไกลนะครับ โอ้โหนนท์ไปนนท์จากนนท์ไป แถวสะพานกรุงธนเนี่ยจริงๆก็ไกลนิดเดียวนะครับ แต่ต้องใช้เวลา นิดๆเนี่ยก็มาเส้นนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไปเส้นอื่นอาจจะ ติดนะครับ อันนี้ก็ วิ่งอยู่ในถนนบางกรวยไทรน้อย เพื่อที่จะเข้าไป อำเภอบางกรวยนะครับ บริษัทห้างร้านช่วงนี้ก็ยังปิดอยู่นะครับไม่ค่อยมี มันเป็นช่วงเทศกาลเนาะ ก็ หยุดกัน เพื่อฉลองปีใหม่นะครับ ก็เลย ไม่มีร้านเปิด แต่ว่าในส่วนของรถราหรือว่าถนนทางก็มีการ เดินทางกันตามปกตินะครับ อันนี้ก็คือสภาพ ของอำเภอบางกรวยนะครับจังหวัดนนทบุรี บางกรวยก็คือเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนนทบุรี ที่มีอาณาเขตติดกับ กรุงเทพนะครับก็คือ ฝั่งถนนจรัญสนิทวงศ์ ติดกับถนนสิรินธรอีกนะครับ ที่กำลังจะมุ่งหน้าเดินทางไปเนี่ยก็จะ เข้าไปในเส้นทางถนนสิรินธรนะครับ ก็เป็นฝั่งของกรุงเทพมหานครนะครับ ครับตรงนี้ก็ยังไม่ถึงนะครับเราก็มาดูกัน ตามปกติก่อนนะครับ บรรยากาศก็ยังคล้ายๆกับต่างจังหวัดนะครับช่วงนี้ ทั้งที่ติดกับในตัว เมืองหรือว่าตัวเขตกรุงเทพ ก็มีทำอาชีพเพาะปลูกด้วยนะครับมีข้างๆเมื่อสักครู่เห็นปลูกกล้วยทำสวนกล้วย ซึ่งก็จะเป็นสำหรับคนที่ มีที่มีทางกันยังเยอะอยู่แล้วก็ไม่ได้ว่าทำเป็น บ้านจัดสรร นะครับก็ ทำเกษตรกรหรือว่าทำปลูกพืชปลูก ผัก ก็เห็นกันประปรายนะครับแต่ก็น้อยลงทุกทีแหละครับก็ไม่ นานๆทีถึงเจอ นะครับดูไปเรื่อยๆก่อนช่วงนี้ รถก็วิ่งแบบสบายๆนะไม่ติดอันนี้ก็ จะสิ้นสุดของบางกรวยนะครับเข้าเขตกทมเป็นที่เรียบร้อยนะช่วงนี้ อันนี้ก็จะเลี้ยว มา คู่ขนานเพื่อที่จะกลับรถนะครับถนน ตรงนี้เขาจะเป็นเลียบ รถไฟนะครับเพื่อไปสถานี บางตำรุนะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่า ชื่อแปลกๆนะครับ อันนี้ถนนเลียบทางรถไฟกันแล้วกัน ก็ จะกลับรถตรง ทางกลับรถที่จะถึงตรงนี้แหละ เพื่อจะเลี้ยวเข้าไปทาง ถนนสิรินธรนะครับเนี่ยกลับรถอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ ผิดเส้นทาง หรือว่าช่องทางการจราจรนี้ก็ต้อง ไป กลับมาใหม่นะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนแผนไปเส้นทางอื่น อันนี้ ขับสนุกใช่นะครับตรงนี้ กลับ ไปสู่ถนน สิรินธรของฝั่งกรุงเทพนะครับ ข้างบนเป็นทางด่วนด้วยนะครับข้างบน มีทั้งเส้นนี้มีทั้งทางด่วนและทางรถไฟนะครับ ก็ขนาน ไปกับ ทางรถไฟนะครับตรงนี้ ครับ มาถึง ช่วงนี้ก็เป็นถนนสิรินธรนะครับ ถนนสิรินธรมุ่งหน้าไป ถนน โทษทีมุ่งหน้าไปสะพานกรุงธนนะครับ ก็ขึ้นสะพาน ข้ามแยกบางพลัดนะครับ เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นตึกฝั่งโน้นนะครับตรงนี้ ช่วงนี้รถก็ยังไม่หนาแน่นเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังเป็นวันหยุด ก็ยังไม่พากันกลับมากัน สำหรับ คนที่ออกต่างจังหวัดนะครับ ก็วิ่งแบบค่อนข้างสะดวกอันนี้ขึ้นสะพาน ข้าม แยกบางพลัดนะครับ ตรงนี้เนี่ยแยกบางพลัดนี่นะครับ มีทั้งอุโมงค์ มีทั้งสะพานนะครับตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้รถมีการติด เพื่อให้การจราจรคล่องตัวด้วยนะครับวันนี้ก็ขึ้นบนสะพานเพื่อที่จะลงมา ไปสู่ สะพานกรุงธนซึ่งอยู่ข้างหน้านะครับ สำหรับ คลิป จากสะพานพระราม 5 มาถนน สะพานกรุงธน ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ผิดตกบกพร่องยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับนี่ก็เป็นสะพานกรุงธนนะครับ ถึงเป็นที่เรียบร้อย นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะชอบอกชอบใจกันบ้างนะครับ ครับโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ